เมื่ออยู่ๆโชคชะตาเล่นตลกแบบคาดไม่ถึง นางเอกที่สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด วิญญาณของเธอก็ด้านไปสลับร่างกับวิญญาณของพระเอก ซึ่งพระเอกของเราเป็นถึงองค์รัชทายาทของแคว้น งานนี้สลับร่าง สลับภารกิจ สลับชีวิตที่แสนวุ่นวาย ไฮไฮ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ JJSeriess จะมาเล่าเรื่องซีรีส์ Moon River เงาจันทร์สลับร่าง ตอนที่ห้า ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อนางเอกและพระเอกตกลงไปด้วยกันในน้ำ ตาเฒ่าจันทราที่ได้ยืนดูทั้งสองคนอยู่ จึงกล่าวออกมาว่า ด้ายแดงของทั้งสองคนที่เคยขาด ตอนนี้มันกลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้ง เมื่อคู่รักเก่าได้กลับมาเจอกัน ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความปั่นป่วน ดอกบุปผาวาสนาของทั้งสองคน ตอนนี้ได้เริ่มกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง พระเอกในตอนนี้ที่สลับร่างมาอยู่ในร่างของนางเอก ได้ฟื้นสติขึ้นมา และก็เจอเข้ากับองค์ชายใหญ่ที่คอยดูแลเขาอยู่ข้างๆ องค์ชายใหญ่ได้บอกว่า หมอหลวงบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรมาก แต่พระเอกก็พูดกลับมาว่า หมอหลวงเป็นคนของเสนาบดีคิม เชื่อใจอะไรไม่ได้หรอก และก็บอกว่าตัวเขาจะต้องกลับเข้าไปในวัง ในระหว่างที่พระเอกพูด ก็สังเกตว่าเสียงของเขามันเปลี่ยนไป มันดูนุ่มละมุน เหมือนกับเสียงของผู้หญิง แล้วพระเอกก็มองไปรอบๆตัว สังเกตว่าน้องชายของเขาหายไป จึงร้องโวยวายออกมา ถามว่าน้องชายของเขาไปไหน สิ่งนี้มันสำคัญต่อราชวงศ์ห้าร้อยปี แถมพระเอกยังคำไปเจออะไรนุ่มนิ่มที่หน้าอก แล้วก็ร้องโหวกเวกออกมา อย่างกับคนเสียสติ องค์ชายใหญ่ก็คิดว่า ดันแม่ค้าหาบเร่คนนี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ หรืออาจจะเสียสติ เรื่องที่จมน้ำเมื่อคืน ส่วนพระเอกของเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวของเขานั้นสลับร่างกับนางเอก จึงมองไปรอบๆห้อง และก็สังเกตเห็นกระจก แต่ใบหน้าที่เขาเห็นมันเป็นใบหน้าของนางเอก แล้วก็ถามว่าทำไมดันถึงมาอยู่ในกระจก และใบหน้าของเขาหายไปไหน แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ร้องว้ากออกมาอีกรอบ ทางฝั่งของด้านวังหลวง นางเอกที่ฟื้นได้สติขึ้นมา ก็ร้องว้ากออกมาไม่ต่างกัน เพราะว่าอยู่ดีๆ นางเอกก็ด้านมีน้องชายตัวน้อยที่อยู่ตรงระหว่างขา แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มดู มันดูนุ่มนิ่ม และนางเอกก็ร้องว้ากออกมาอีกรอบ หลังจากนั้นขันทียุนก็เข้าไปดูว่าองค์รัชทายาทหลังจากที่ตกน้ำไปเมื่อคืน ไม่สบายหรือเจ็บป่วยตรงไหนหรือเปล่า นางเอกที่เห็นขันทียุนเข้ามาใกล้ๆ จึงรีบถีบเขาออกไปทันที ซึ่งในตอนนี้นางเอกก็ยังไม่รู้ว่าตัวของเธอสลับร่างกับองค์รัชทายาทและนางเอก ด้วยความตกใจ นางจึงรีบวิ่งออกจากตำหนักขององค์รัชทายาทและก็ดันเหลือบตาไปเห็นกรรไกรเข้า นางเอกรีบคว้ากรรไกรขึ้นมาทันที และก็จะใช้กรรไกรนั้นตัดน้องชายขององค์รัชทายาทออก แต่ขันทีและองครักษ์ก็รีบวิ่งเข้าไปห้าม ทั้งนางในและขันทีก็ต่างพากันหวาดเสียวที่นางเอกกำลังจะตัดสิ่งสำคัญของราชวงศ์นี้ออก องครักษ์โอเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย และห้ามนางเอกทันที เขาสวมกางเกงให้องค์รัชทายาท และก็รีบอุ้มนางเอกขึ้นมา นางเอกก็พยายามขัดขืน จนเธอร่วงลงไปกับพื้น และคลานไปหากรรไกรต่อ แต่บังเอิญได้เห็นเงาของตัวเองในน้ำ จึงหันกลับมามองอีกที ก็เห็นว่าใบหน้าของเธอ มันกลายเป็นใบหน้าขององค์รัชทายาท นางเอกในตอนนี้ถึงกับงง และก็ตั้งสติ มองลงไปในน้ำใหม่ แต่ก็ยังเห็นเป็นเงาขององค์รัชทายาท นางเอกในตอนนี้ สติแตกและร้องกรีดออกมาลั่น ทางฝั่งของพระเอก เขาก็บอกกับองค์ชายใหญ่ว่า จริงๆแล้ว เขาไม่ใช่ดัน แม่ค้าหาบเร่ แต่เขาคือองค์รัชทายาทที่มาอยู่ในร่างของดัน แต่องค์ชายใหญ่ก็ไม่เชื่อ คิดว่านางอาจจะไม่สบาย จึงใช้มือนาบเข้าไปที่หน้าผาก เพื่อเช็คว่านางเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พระเอกก็กล่าวหาว่า ทำไมองค์ชายใหญ่ถึงมาแตะอังผู้หญิงกลางวันแสกๆแบบนี้ ในระหว่างที่พระเอกและองค์ชายใหญ่กำลังคุยกัน ก็ได้มีสายลับคนหนึ่งแอบมองทั้งสองคนอยู่ ตัดภาพมาที่ทางด้านวังหลวงอีกครั้ง หมอหลวงก็จับนางเอกที่อยู่ในร่างขององค์รัชทายาทจับมาฝังเข็มเพื่อรักษาอาการสติฟั่นเฟือง ซึ่งตอนนี้นางเอกก็ถูกสั่งกักบริเวณไม่ให้ออกจากตำหนักบูรพาและยังไม่ให้ออกนอกวังอีกด้วย ทางด้านขันทียุนก็บ่นว่าทำไมองค์รัชทายาทถึงไปตกน้ำในที่แบบนั้นได้ รู้ทั้งรู้ว่าตัวของเขาไม่ชอบน้ำเอามากๆ พอตกน้ำขึ้นมาทีหนึ่งก็ด้านสติฟั่นเฟืองไปหมด ส่วนนางเอกที่นึกขึ้นได้ว่าตัวนางมาอยู่ในร่างขององค์รัชทายาทก็แสดงว่าองค์รัชทายาทต้องอยู่ในร่างของนางเหมือนกัน จึงบอกให้คนไปตามตัวดันมาพบเขา ขันทีจึงเปลี่ยนเรื่องเพื่อไม่ให้นางเอกพูดถึงตัวตนของเธอ และถ้าหากว่าหมอหลวงนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับเสนาบดีคิมเข้า นั่นจะเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดค่ะ ซังกุงนำเรื่องที่องค์รัชทายาทพูดถึงชื่อดันออกมา ไปรายงานแก่เสนาบดีคิม เสนาบดีคิมในตอนนั้นก็สงสัยว่า หรือว่าคนที่ชื่อดันจะเป็นแม่ค้าหาบเร่ที่องค์รัชทายาทเคยไปช่วยเหลือไว้ก่อนหน้านี้ ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวงอีกครั้ง ขันทียุนก็ดุให้นางเอกใหญ่ ว่าทำไม นางถึงไปพูดชื่อดันต่อหน้าหมอหลวง ถ้าเสนาบดีคิมรู้ว่าดันที่มีใบหน้าเหมือนกับพระชายา เขาจะต้องสั่งคนไปเก็บนางแน่ๆ นางเอกที่ได้ฟังถึงกับอึ้งและก็ตกใจในคราวเดียวกัน นางเอกในตอนนี้เริ่มรู้สึกกลัวเสนาบดีคิมขึ้นมาบ้างแล้ว ส่วนทางด้านเสนาบดีคิมก็มาที่เรือนกระจกที่องค์ชายใหญ่มอบให้กับคุณหนูคิมเพื่อมาเตือนสตินางว่าอีกสองวันจะถึงพิธีคัดเลือกพระชายา และยังบอกให้ลูกสาวของตัวเองเข้าร่วมการคัดเลือกนี้ด้วย พร้อมกับขู่ว่าถ้าหากนางไม่ยอมเข้าร่วมก็ไม่รับรองความปลอดภัยขององค์ชายใหญ่ ซึ่งคุณหนูคิมก็ต้องจำใจเข้าร่วมการคัดเลือกพระชายา ในวันนั้นระหว่างที่คุณหนูคิมมาที่วังหลวงเพื่อมาทำการคัดเลือกพระชายา ซึ่งองค์ชายใหญ่ก็แอบมองเธอมาจากที่ไกลๆ และต่อมาองค์ชายใหญ่ก็ได้รับจดหมายลึกลับจากคนที่อยู่เมืองชิง ส่วนทางด้านพระเอกที่กำลังอยู่ในร่างนางเอกจึงวางแผนการที่จะเข้าไปในวัง พระเอกไปหาอึนอูและบอกให้อึนอูพาเขาเข้าไปที่วังหลวงที่สำนักภูษาด้านในวังด้วย แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเข้าไปในวังหลวงได้ง่ายๆ อึนอูจึงตะคอกกับพระเอกว่าไม่ได้ แต่พระเอกด้วยความที่ลืมตัวและก็แสบหูที่อึนอูมาตวาดใส่เขาแบบนี้ จึงตะโกนและก็ด่ากลับไปว่า รู้ไหมว่าหูคู่นี้มันมีค่ามากขนาดไหน หูคู่นี้มีไว้เพื่อฟังคำร้องทุกข์ของราษฎร อึนอูด้วยความที่ไม่อยากต่อปากต่อคำกับหญิงเสียสติคนนี้ จึงไล่ให้พระเอกไปไกลๆ พระเอกยอมแพ้ และก็วางแผนที่จะแอบซ่อนไปในรถม้าขนของเข้าวังหลวง แต่ด้านถูกจับได้ แต่ในเวลาเดียวกัน ในระหว่างที่พระเอกกำลังต่อปากต่อคำกับอึนอู ก็ได้พบเข้ากับคนของพระพันปี นั่นก็คือหัวหน้าสมาคมพ่อค้าเล่ จึงวางแผนที่จะเข้าหาพระพันปีด้วยทางนี้ และนั่นก็เป็นไปตามแผน พระเอกได้มาพบกับพระพันปีที่ด้านในวังหลวง ซึ่งทันทีที่พระพันปีได้เห็นหน้าของดันแม่ค้าหาบเล่ถึงกับตกใจ แต่ก็ยังเก็บทรงไว้อยู่ และพระพันปีก็พูดออกมาว่าบังอาจคิดลักลอบเข้าวังหลวงจะต้องถูกลงโทษ แต่พระเอกก็หัวเราะออกมา และก็บอกว่าจะลงโทษหรือไม่ลงโทษ ยังไงท่านก็จะส่งตัวข้าเข้าไปอยู่ที่ตำหนักบูรพาอยู่ดี พระพันปีถึงกับอึ้งว่าพระเอกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง พระเอกจึงพูดต่อว่า เพราะว่าใบหน้านี้เหมือนกับพระชายาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระเอกยังพูดดักคอพระพันปีอีกว่า ตอนนี้ราชเลขาคนสนิทของพระพันปีก็ถูกเนรเทศไปแล้ว แถมยังมีการคัดเลือกพระชายาที่กำลังจะเริ่มเข้ามาอีก เห็นทีว่าพระพันปีไม่มีคนในสังกัดเลยสักคน แต่พระเอกก็บอกว่าเขาเสนอตัวที่จะช่วยเหลือพระพันปีในเรื่องนี้ เพราะมีแต่คนที่หน้าตาเหมือนพระชายาเท่านั้นที่จะสามารถเป็นไพ่ใบสุดท้ายของพระพันปีได้ พระพันปีจึงวางแผนที่จะส่งตัวของพระเอกเข้าหาองค์รัชทายาท ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านนางเอก ที่คิดหนักเรื่องที่ต้องมาอยู่ในร่างของพระเอก และนางเอกก็รับความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ ในเวลาเดียวกัน เสนาบดีคิมก็ได้มาขอเข้าเฝ้าองค์รัชทายาท ครั้งแรกที่นางเอกได้เห็นหน้าของเสนาบดีคิม ราศีของเขามันดูน่ากลัวและน่าเกรงขามมาก นางเอกที่ทำตัวไม่ถูกโดยความกลัว นางจึงรีบโค้งคำนับลงไปกับพื้น เสนาบดีคิม นางในและขันทีก็ต่างพากันอึ้ง ว่าทำไมองค์รัชทายาทถึงได้ทำอะไรผิดแผกไปแบบนี้ นางเอกด้วยความที่เห็นทุกคนกำลังจับจ้องมาที่ทางด้านเธอ จึงรีบแถไปว่าเธอกำลังออกกำลังกาย และยิ้มแห้งๆออกมา ส่วนทางด้านเสนาบดีคิม จึงมาถามกับนางเอกว่า คนที่ชื่อดันเป็นแม่ค้าหาบเร่ที่องค์รัชทายาทเคยไปช่วยไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า นางเอกด้วยความที่ฟังชื่อเสียงเรียงนามของเสนาบดีคิมมาเยอะ และกลัวเอามากๆ จึงรีบปฏิเสธทันทีเลยว่าไม่ใช่ และก็โกหกอีกว่า คนที่เป็นที่หนึ่งในใจขององค์รัชทายาทนั่นต้องเป็นลูกสาวของเสนาบดีคิมคนเดียวเท่านั้น และก็รีบหัวเราะกลบเกลื่อน ต่อมาที่ตำหนักบูรพาขององค์รัชทายาทก็ได้มีขันทีคนใหม่เข้ามาในตำหนัก นั่นก็คือพระเอกที่ปลอมตัวเป็นขันทีเข้ามาในวัง ทันทีที่นางเอกได้เห็นพระเอกก็ตกใจ แถมยังดีใจในเวลาเดียวกัน เรื่องราวก็ได้เล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นาน พระเอกด้วยความที่เขาอยากเจอตัวนางเอกมากๆ จึงขอให้พระพันปีส่งตัวเขาเข้าไปในตำหนักขององค์รัชทายาท โดยการปลอมเป็นขันทีเข้าไป เพราะว่าถ้าหากพระพันปีส่งตัวของเขาเข้าไปในฐานะนางใน จะต้องถูกคนของเสนาบดีคิมคัดตัวออกเป็นแน่ และก็จะไม่มีทางเข้าใกล้ตัวขององค์รัชทายาทได้ นั่นคือแผนที่พระเอกวางไว้ในการจัดการกับพระพันปีหลวง ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกก็ถามว่าก่อนหน้านี้เรื่องที่เราทั้งสองคนสลับตัวกัน นางเอกเคยมีแผลเป็นสีแดงที่มือ แต่ตอนนี้ที่ข้อมือของนางเอกแผลเป็นมันก็หายไป นางเอกจึงเข้าไปมองที่ข้อมือของตัวเองใกล้ๆ และก็ไม่เห็นรอยแผลเป็นนั้นแล้ว พระเอกพูดต่ออีกว่าก่อนหน้านั้นวันที่ทั้งสองคนสลับร่างกัน รอยแผลที่ข้อมือของนางเอกมันได้ส่องแสงขึ้น และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ตกน้ำและสลับร่างกันในที่สุด ทั้งสองคนมานั่งครุ่นคิดเรื่องที่จะหาวิธีกลับร่างของตัวเอง ณ ห้องอาบน้ำ พระเอกและนางเอกได้อยู่ด้วยกันสองคน พระเอกคิดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ วิธีที่ทั้งสองคนจะกลับไปยังร่างของตัวเอง นั่นก็คือการจูบ เพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่พระเอกจำได้ก่อนที่ทั้งสองคนจะสลับร่างกันนั่นก็คือ ทั้งสองคนจูบกันในน้ำ พระเอกกำลังที่จะเอ่ยปากขอนางเอก แต่นางเอกก็รีบตอบตกลงอย่างไว นางบอกว่านางจะทำด้วย ทั้งสองคนเดินเข้าหากันในน้ำ และก็รีบจุ๊บกันอย่างไว จนคนดูอย่างเราๆดูแทบจะไม่ทัน แต่ก็ปรากฏว่าทั้งสองคนก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีการสลับร่างเกิดขึ้น นางเอกจึงบอกว่า งั้นเราลองทำอีกครั้งดีไหม ทำแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วทั้งสองคนก็เริ่มเดินเข้าหากันอย่างช้าๆ โน้มตัวลง และก็จูบกันค้างไว้ แต่ผลมันก็ยังออกมาเหมือนเดิม จนพระเอกเริ่มถอดใจ แต่นางเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่า วันนั้นทั้งสองคนจูบกันในน้ำ จึงรีบเข้าไปจูบพระเอกอย่างไว และก็ผลักตัวพระเอกลงไปในน้ำ แต่พระเอกดูเหมือนว่าเขาจะมีอาการกลัวน้ำอย่างมาก รีบกระเสือกกระสนขึ้นมาจากน้ำ และสีหน้าดูไม่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกมีความเก่าความหลังกับพระชายา เรื่องที่พระชายาตกน้ำ เขาจึงจำฝังใจ และไม่ชอบน้ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเอกด้วยความที่เขาหัวเสีย จึงรีบเดินออกจากห้องอาบน้ำทันที นางเอกจึงรีบเดินตามออกมา และก็หยิบผ้าคลุมมาให้พระเอก แต่พระเอกก็หยิบผ้าคลุมกลับมาห่มให้นางเอกไว้เหมือนเดิม และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาอยู่ในห้องขององค์รัชทายาท ในตอนนี้พระเอกบอกกับนางเอกว่า ถ้าหากนางเอกไม่มีแผลเป็นนั่นตั้งแต่แรก ก็คงไม่เกิดเรื่องพิลึกที่ทั้งสองคนต้องมาสลับร่างกันอย่างนี้ นางเอกจึงฉุดคิดขึ้นได้ว่า ในวันนั้นแผลเป็นของนางมันส่องแสงขึ้นมา และก็มีกลีบดอกไม้พุ่งออกมาจากข้อมือของนางและพระเอก ทั้งสองคนตกลงไปในน้ำ และก็ได้จูบกัน หลังจากนั้นก็สลับร่างกัน นางเอกเริ่มคิดตามลำดับ และก็บอกกับพระเอกว่า งั้นเราสองคนควรกลับไปที่เดิม และทำเหมือนเดิมอีกครั้ง ทำตามสเต็ป นั่นอาจจะทำให้เราทั้งสองคนสลับร่างกันกลับก็ได้ พระเอกจึงวางแผนที่จะออกจากวังหลวง โดยการแสร้งว่าจะไปหาอึนอูที่ด้านนอกวัง และหลังจากนั้นพระเอกและนางเอกเข้าไปหาอึนอู และขอให้เขาช่วยดึงความสนใจของขันทีและองครักษ์ให้หน่อย นางเอกที่เห็นอึนอูครั้งแรกจึงรีบเข้าไปกอด และก็บอกว่าเจ้าคือความหวังของโซชอน และก็ให้อึนอูปลอมเป็นองค์รัชทายาท รีบวิ่งไปอีกทาง เพื่อที่จะให้องครักษ์และขันทีตามไป และนั่นก็เป็นไปตามแผน แต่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 ว่าอึนอูก็วิ่งไปได้ไม่ไกล ก็ด้านถูกขันทีและองครักษ์จับได้ และทั้งสองคนก็รีบวกกลับไปหาองค์รัชทายาทและนางเอกอย่างไว ส่วนทางด้านพระเอกและนางเอก หลังจากที่หนีจากองครักษ์และขันทีมาได้ ก็รีบบึ่นไปที่สะพานนั้นอย่างไว เพื่อที่จะทำการสลับร่างกันกลับอีกครั้ง พระเอกบอกให้นางเอกรอก่อน รอจนกว่าขันทีและองครักษ์จะตามมาเจอ เพราะอย่างน้อยในตอนที่ทั้งสองคนตกน้ำไป จะต้องมีคนที่ช่วยดึงทั้งสองคนขึ้นมาจากน้ำ พระเอกก็บอกขอโทษนางเอก เรื่องที่ก่อนหน้านี้ ในงานแสดงไฟ ที่เขาพูดจาแย่ๆใส่นางเอก และก็บอกต่ออีกว่าตัวของเขาไม่เคยคิดว่านางเอกคือตัวแทนของพระชายาหรือเป็นตุ๊กตาสักครั้ง และพระเอกก็คิดในใจอีกว่าเป็นเพราะว่านางเอกที่ทำให้บางวันตัวของเขาไม่ต้องคิดถึงพระชายาที่จากไป เมื่อขันทีและองครักษ์ตามมาเจอทั้งสองคน นางเอกจึงเริ่มบอกกับพระเอกว่าตอนนี้เราควรที่จะกระโดดลงน้ำไปด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าพระเอกยังติดใจกับอาการกลัวน้ำและไม่สามารถทำได้ นางเอกที่รู้ว่าพระเอกต้องกลัวน้ำเอามากๆ จึงบอกพระเอกว่าถ้าอย่างนั้นให้เขาหลับตาไว้อย่างเดียวพอ ที่เหลือเธอจะจัดการเอง และก็กอดตัวของพระเอก แล้วก็กระโดดลงไปในน้ำด้วยกัน ในตอนนั้นพระเอกหลับตาปี และนางเอกก็จูบพระเอก และก็ผายปอดให้กันในน้ำ แต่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 ว่าทั้งสองคนก็ยังไม่สลับร่างกันกลับ ในตอนนี้ทั้งสองคนเริ่มเครียดหนักแล้ว ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถสลับร่างกันกลับได้ นางเอกด้วยความเสียใจจึงร้องไห้โฮออกมาเลยจ้า พระเอกก็บอกว่าถ้าหากว่าทั้งสองคนไม่สามารถสลับร่างกลับได้ พระเอกจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นตัวของนางเอกจะต้องปลอมเป็นองค์รัชทายาทให้เนียนที่สุด โดยแนะนำว่าให้นางเอกทำตัวให้ฟุ่มเฟือย เพิกเฉยต่อความทุกข์ของราษฎร และก็ให้นางเอกเลิกพูดสำเนียงคนต่างจังหวัดได้แล้ว แถมยังไม่หมดแค่นั้น นางเอกจะต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลย เย็นชากับทุกคนที่รู้จัก และทุกเรื่องที่พระเอกพูดมานั้น นางเอกด้านทำตรงกันข้ามแทบทุกอย่าง จนนางในเริ่มรู้สึกว่าองค์รัชทายาทเปลี่ยนไป ตั้งแต่ที่ขันทีคนใหม่เข้ามารับใช้ และนั่นสาวรับใช้ของคุณหนูคิมก็ด้านมาได้ยินเรื่องนี้พอดี ส่วนทางด้านนางเอกก็มาหาพระราชา แถมยังอาสาที่จะเล่นหมากล้อมเป็นเพื่อนพระราชาอีกด้วย พระราชาจึงเริ่มพูดเป็นนัยๆว่าชีวิตของคนเราก็เหมือนกับกระดานหมากหนึ่งเท่านั้น แถมยังบอกอีกว่าวันนี้คือวันที่บุตรสาวของเสนาบดีคิมได้รับคัดเลือกให้เป็นพระชายา พร้อมกับเตือนสตินางเอกไปว่า เจ้าจะต้องเดินหมากให้ดี คราวนี้เจ้าจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด และในตอนนี้คุณหนูคิมก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นพระชายาเรียบร้อย ส่วนทางด้านอาหญิงพัก นางก็มาเคารพป้ายวิญญาณของชายที่นางรัก นั่นก็คือฮันซอง พี่ชายแท้ๆของนางเอก ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ฝากฝังให้นางดูแลน้องสาวของเขาให้ดีๆ วันต่อมาคือวันที่ขันทีทุกคนจะต้องมาทดสอบสมรรถภาพความแข็งแรงทางร่างกาย นั่นก็คือการแบกกระสอบแป้งวิ่งรอบสนามสิบรอบ พระเอกที่ต้องมาวิ่งแบกกระสอบแป้งเหมือนกัน จึงคิดย้อนกลับไปว่า ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่สั่งให้ขันทีทำแบบนี้ ตัวของเขาเองก็คงไม่ต้องลำบากมาแบกกระสอบแป้งแบบนี้ รู้อย่างนี้น่าจะขอพระพันปีปลอมตัวเป็นนางในมากกว่าขันทีซะอีก และแล้วคนที่ชนะการวิ่งแบกกระสอบแป้ง นั่นก็คือขันทียุน และในระหว่างที่พระเอกกำลังนำกระสอบแป้งไปเก็บ ก็ได้เจอเข้ากับเสนาบดีคิมในระหว่างทาง พระเอกเห็นเสนาบดีคิมด้วยความกลัวที่เขาจะเห็นหน้าของนางเอก จึงรีบวิ่งหนี แต่เสนาบดีคิมก็ด้านสงสัยเข้า จึงบอกให้พระเอกรีบหยุด และก็บอกให้เขาหันหน้ามาโดยไว และด้วยความที่ขันทียุนไหวพริบดี จึงได้รีบนำกระสอบแป้งมาเทใส่ตัวพระเอก จนหน้าขาววอกแทบจำไม่ได้ และเสนาบดีคิมก็ยังไม่ได้เห็นหน้าของพระเอกแบบชัดๆ และครั้งนี้พระเอกก็ไม่ถูกจับได้ ในระหว่างที่พระเอกกำลังล้างหน้าจากคราบแป้งขาวๆ ก็ได้เจอเข้ากับใต้เท้าฮอ คนที่นางเอกเคยไปช่วยลูกสาวของเขาไว้จากบ้านสามีใจร้าย ใต้เท้าฮอก็ตกใจที่ด้านมาเจอสภาพที่ต้องมาอยู่ในร่างของขันทีแทนที่จะเป็นนางใน ส่วนสาวรับใช้ของพระชายาก็ได้เห็นพระเอกที่อยู่ในร่างของดัน แม่ค้าหาบเล่ที่ปลอมตัวมาเป็นขันทีเข้ามาอยู่ในวัง และอยู่ในตำหนักขององค์รัชทายาท จึงรีบนำเรื่องนี้ไปบอกพระชายาให้รับรู้ทันที พระชายาเมื่อได้ฟังถึงกับต้องเรียกตัวพระเอกมาพบ พระเอกด้วยความสงสัยจึงถามกับพระชายาไปว่า ถ้าหากว่านางรู้แล้วว่าเขาปลอมเป็นขันทีผู้ชายเข้ามาอยู่ข้างๆองค์รัชทายาท และทำไมถึงไม่นำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับกรมขันทีได้รับรู้ พระชายาจึงบอกไปว่านางต้องการที่จะใช้ดันเป็นเครื่องมือในการต่อกรกับพ่อของนาง ซึ่งนั่นก็คือเสนาบดีคิม ซึ่งนางวางแผนที่จะใช้ตัวตนของนางเอกในการควบคุมพระเอก หารู้ไหมว่าคนที่นางกำลังคุยด้วย นั่นก็คือพระเอกจ้า ส่วนนางเอกที่ได้รู้ว่าตัวตนของนางต้องถูกคนนั้นคนนี้ใช้เป็นเครื่องมือของราชสำนัก ก็ไม่พอใจใหญ่ ส่วนพระเอกก็บอกให้นางไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าหากว่านางอยู่เพียงแค่ในตำหนักบูรพา แม้แต่พระชายาก็ไม่มีใครมาสามารถทำอะไรนางได้ ในจังหวะที่นางเอกกำลังจะนอน นางเอกก็ทำหน้าตาเลิกลากเหมือนกับแอบหวังว่าให้พระเอกนั้นมานอนด้วยกัน พระเอกก็ขำออกมาที่นางเอกทำตัวเลิกลาก แถมยังถามกับนางเอกไปว่าตัวของนางคาดหวังอะไรกันแน่ จะให้เขาลงไปนอนด้วยกันอย่างนั้นหรอ แถมยังบอกอีกว่าขอโทษด้วย ตัวข้ามีราชกิจที่จะต้องจัดการ เป็นราชกิจขององค์รัชทายาท และก็ให้นางเอกนอนไปก่อนได้เลย ในคืนนั้นนางเอกนอนฝันร้าย จนพระเอกต้องเข้าไปดูนางเอกใกล้ๆ และนั่นทำให้นางเอกต้องตื่นมากลางดึกเพราะว่าฝันร้าย ซึ่งเรื่องที่นางเอกฝัน มันคือความทรงจำอันเลวร้าย เป็นความทรงจำในอดีตของพระเอก ทั้งสองคนออกมาเดินเล่นสูดอากาศกันด้านนอก พระเอกก็บอกว่าเรื่องที่นางเอกฝันร้าย เดิมทีมันคือฝันร้ายของเขา แต่ไม่คิดว่าพอสลับร่างกันจะทำให้นางเอกได้รับผลกระทบจากฝันร้ายนี้ด้วย ชีวิตของพระเอกในตอนนี้เปรียบเสมือนฤดูหนาว นางเอกจึงบอกว่างั้นก็โชคดีของพระเอกไปที่ตัวของนางไม่มีความทรงจำในอดีตหลงเหลือแม้แต่สักน้อย จึงทำให้พระเอกไม่ต้องพบเจอกับฝันร้าย พระเอกก็คิดและก็ถามว่าทำไมเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย นางเอกจึงเล่าให้พระเอกฟังว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่แท้ๆของนางเสียชีวิตไปตอนที่ถูกนักล่าทาสไล่ล่า ตั้งแต่ตอนที่นางเอกอายุได้เพียงแค่ห้าขวบเท่านั้น นางเอกจึงบอกว่าที่ตัวของนางไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขา ก็ไม่คิดว่าเราทั้งสองคนจะต้องมาพัวพันกันถึงขนาดนี้ และพระเอกก็พานางเอกวิ่งเข้ามาในที่ที่หนึ่งในวัง และบอกให้นางเอกรออยู่ด้านหน้าก่อน ตัวของนางเอกรออยู่นานสองนาน แต่พระเอกก็ไม่ออกมาสักที จึงเดินตามเข้าไปด้านใน และได้เห็นจังหวะที่กลีบดอกไม้มันร่วงหล่นลงมาพร้อมกับสายลมอ่อนๆ นางเอกเดินไปรอบๆ แล้วก็ชมความสวยงามของกลีบดอกไม้ และก็ได้เห็นในจังหวะที่พระเอกกำลังใช้ไม้เขี่ยกิ่งไม้เพื่อให้ดอกไม้ด้านบนมันร่วงหล่นลงมาตามลม และในจังหวะนี้นางเอกเดินเข้าไปหาพระเอกอย่างช้าๆ ทั้งสองคนสบตากัน พระเอกก็บอกว่าให้นางเอกใช้ชีวิตของนางเป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิก็แล้วกัน และพระเอกก็หยิบดอกไม้ขึ้นมากำหนึ่ง พร้อมกับบอกว่าเรามาทำให้หิมะตกกันเถอะ แล้วพระเอกก็โปรยกลีบดอกไม้ออกมาจากมือ ทำให้กลีบดอกไม้มันปลิวไปตามลมอย่างสวย นางเอกและพระเอกสบตากันอย่างซึ้ง ทั้งสองคนยิ้มให้กัน พระเอกเดินเข้าไปใกล้ๆนางเอกอีก และบอกว่าเจ้าอย่าหนีไปไหนนะ หลังจากนั้นเขาก็โน้มตัวลงไปจูบนางเอก ในจังหวะนี้ทั้งสองคนจูบกันอย่างดูดดื่ม ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา ทั้งสองคนพระเอกและนางเอกนอนกอดกันกลมที่ตำหนักขององค์รัชทายาท แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงโครมครามจากด้านหลัง จนทั้งสองคนรีบลุกตัวขึ้นจากที่นอน และมองไปที่ด้านหน้าประตู ก็เห็นมีองค์ชายใหญ่ พระชายา ขันที องครักษ์ และก็เหล่านางในในตำหนักรับใช้ ยืนมอง จับจ้องมาที่ทั้งสองคน และนางเอกพระเอกร้องเสียงตะโกนออกมาด้วยความตกใจ และเนื้อหาในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJSeriess ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ